สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในประเด็นที่กำลัง พูดถึงกันเยอะเลยนะคะ เรื่องผลงานวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงไทยเรา
ครับผม
โดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดใน Asian Youth Games 2025 รอบรองชนะเลิศที่เราแพ้ให้กับอินโดนีเซียไปนะคะ
ครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีหลายมุมมองเลยนะคะ ทั้งผลการแข่งขันแบบเป็นทางการ
อืม
เสียงจากแฟน ๆ ที่ตามเชียร์กัน แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากผู้มีประสบการณ์ด้วย เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในสนามกันแน่
ครับผม
มีประเด็นอะไรที่คนสนใจและเราจะได้ข้อคิดอะไรจากเกมนี้บ้าง
ใช่ครับ คือผลการแข่งขันครั้งนี้ต้องบอกว่า มันสร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะมันเหมือนกระตุ้นให้เราต้องกลับมาทบทวนกันจริงจัง ทั้งเรื่องการพัฒนาทีมเยาวชน
อืม
หรืออาจจะรวมไปถึงภาพใหญ่ ๆ ของแนวทางวอลเลย์บอลเยาวชนไทยในระยะยาวเลยก็ได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ผลการแข่งขันก่อนเลยนะคะ
ได้ครับ
ในรอบรองชนะเลิศทีมไทยเราแพ้อินโดนีเซียไป 0-3 เซต
ครับผม
คะแนนก็2เซตแรกนี่สูสีมาก 24 26 25 27 แล้วเซต 3 ก็ 17 25
อืม สูสีจริงๆ2เซตแรก
ค่ะ ผลนี้ก็ทำให้เราต้องไปชิงอันดับ 3 วันที่ 29 ตุลาคมนี้
ครับ
แล้วถ้าดูสถิติรายคน คนที่ทำคะแนนสูงสุดให้ทีมไทยคือ น้องไอซ์ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์เบอร์ 7 ทำไป 15 แต้ม
ครับ น้องไอซ์นี่ฟอร์มดีสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ แววๆว่าน้องมาจากโรงเรียนเทศบาล 2 วัดสว่างคงคาที่กาฬสินธุ์
อ๋อครับผม
ตามมาด้วยณัฐชยาทาแห่ 9 แต้ม และก็ณัฐลิกาวสาร 7 แต้มค่ะ
ครับ ถ้าเราลองประมวลจากหลาย ๆ ความเห็นนะครับ ภาพรวมดูจะมองคล้าย ๆ กันว่า อินโดนีเซียเนี่ยนัดนี้เขาเล่นดีมากจริงๆ
ค่ะ
เรียกว่ามาดีเล่นเหนียวแน่นแน่นอนเลย คือเกมรับดีความแน่นอนสูง
อืม
แม้คะแนนที่ทีมไทยเรา ดูเหมือนจะพลาดเองเยอะไปหน่อย เสียคะแนนจากข้อผิดพลาดตัวเองค่อนข้างมาก
ที่เขาบอกกันมาว่า พลาดเองมากไปหน่อยใช่ไหมคะ
เหนียวแน่นมาก ๆ การเสิร์ฟที่เหมือนจะรู้ว่าจะเสิร์ฟไปตรงไหนเพื่อตัดเกมรุกเรา
ค่ะ
แล้วก็การบล็อกที่ดูเหมือนจะจับทางตัวตีหลักๆ ของเราได้ค่อนข้างแม่นยำเลย
โอ้โห พอผลออกมาแบบนี้ เสียงจากแฟน ๆ ก็ตามมาทันทีเลยนะคะ
ครับผม แน่นอนครับ
แล้วก็หลากหลายอารมณ์มาก มีทั้งกลุ่มที่ยังให้กำลังใจบอกว่าสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้
ครับ ซึ่งก็ดีครับกำลังใจสำคัญ
หรือบอกว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องกีฬาพัฒนากันต่อไป
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะ แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็คงมีบ้างเป็นธรรมดา
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่า เอ๊ะ ตอนชนะนี่เชียร์กันใหญ่ พอแพ้ครั้งเดียวก็ติกันเยอะเลยติโน่นนี่นั่น
ก็สะท้อนอารมณ์ร่วมนะครับ ความคาดหวังมันสูง
ใช่ค่ะ แล้วการวิจารณ์นี้ก็มีลงรายละเอียดผู้เล่นบางคนด้วย อย่างเบอร์ 6 เบอร์ 12 ที่ถูกมองว่าพลาดเยอะ
ครับ หรือดูกระโดดยังไม่ขึ้นเลย ก็มีคนคอมเมนต์แบบนี้
ตรงข้ามกับเบอร์ 7 น้องณัฐวรรณที่ส่วนใหญ่จะชมกัน
ครับ น้องไอซ์นี่เด่นจริง
และที่น่าสนใจมันไม่ใช่แค่วิจารณ์ฟอร์มนัดต่อนัดนะคะ มันลามไปถึงเรื่องพัฒนาการโดยรวมของทีมชุดนี้เลย
อ๋อ แล้วเหรอครับ ยังไงครับ
ค่ะ มีคนมองว่าพัฒนาการไม่ค่อยมากอย่างที่คาดหวังไว้ตั้งแต่รวมทีมกันมา
อืม
โดยเฉพาะพวกทักษะพื้นฐานอย่างบอลแรก
อืม
ที่มีคนบอกว่าบอลแรกห่วยกว่าเดิม อันนี้ก็ว่ากันไปตามที่เห็นนะคะ
ครับผม
หรือแม้แต่เรื่องสภาพร่างกายที่บางคนสังเกตว่า เอ๊ะผู้เล่นบางคนดูบวมอืดขึ้นกว่าเดิมแล้วโดดไม่ขึ้น
โห อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็เป็นเสียงสะท้อนจากแฟนๆที่เขาติดตามดูนะคะ
ครับ ซึ่งถ้าเราลองมาวิเคราะห์เสียงวิจารณ์เหล่านี้ดูนะครับ มันก็มีหลายเฉดสีจริงๆ
ค่ะ
มีทั้งแบบติคืบก่อ คือวิเคราะห์จากเกม ชี้จุดอ่อน จุดแข็ง เสนอแนะแนวทาง
อืม
แต่อีกด้านก็มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง สะท้อนอารมณ์ความผิดหวัง ซึ่งอาจารย์สุริยาคันธศรีท่านก็เคยให้ข้อสังเกตเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่า มีทั้งแบบสร้างสรรค์ และแบบที่ใช้ถ้อยคำที่ไม่ตรวจสอบภาพ หยาบคายสะทุนถ่อยก็มี
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ถ้าเราลองกลั่นกรองเอาเนื้อหาจริง ๆ นะครับ ประเด็นที่ดูจะซ้ำๆแล้วก็น่ากังวลคือ
ค่ะ
ปัญหาเดิมๆที่เหมือนกับว่า แก้ไขจุดอ่อนไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องความแน่นอน ทักษะพื้นฐาน
บอลแรกบอลสองอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาตรฐานการเล่นโดยรวมที่หลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่ถึงจุดที่คาดหวัง หรืออาจจะดูdrop ลงไปด้วยซ้ำเทียบกับศักยภาพที่น่าจะมี
ประเด็นเรื่องการแก้ปัญหาในสนามนี้ ก็นำไปสู่การพูดถึงบทบาทโค้ชการฝึกซ้อมเยอะเลยนะคะ
ครับ เชื่อมโยงกันไปหมด
มีคำถามเรื่องการวางแผน การแก้เกมระหว่างแข่ง หรือแม้แต่การศึกษาคู่แข่ง ว่าทีมโค้ชทำการบ้านมาดีพอไหม
อืม
บางความเห็นก็ตรงมากบอกโค้ชก็มั่ว หรือตั้งคำถามกับการเปลี่ยนตัวอย่างเบอร์ 6 เบอร์ 12 ที่บางคนมองว่าน่าจะเปลี่ยนออกเร็วกว่านี้
ครับ ว่าทำไมไม่แก้เกมเร็วกว่านี้
ใช่ค่ะ บอกว่าโค้ชต้องเปลี่ยนตัวเพื่อแก้เกม อะไรแบบนี้
ครับผม
แล้วที่น่าสนใจมีการเปรียบเทียบเรื่องความเข้มข้นในการซ้อมด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจครับ
มีคนตั้งคำถามว่า หรือการซ้อมของทีมไทยเรา ฝึกเด็กสบายเกินไปชิลเกินไปหรือเปล่า
อืม
เมื่อเทียบกับอินโดที่นัดนี้ดูฟิตมาก เล่นแน่นอนมาก
ครับผม
มีคนย้อนไปถึงที่โค้ชชำนาญดอกไม้ เคยให้สัมภาษณ์ไว้นานแล้วว่า อินโดชุดนี้ซ้อมหนักมาก จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว
อ๋อ เคยมีคนพูดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วผลนัดนี้มันก็เหมือนยืนยันเลยว่า เห็นได้ชัดว่าเขาฝึกมาเข้มข้นจริง
ครับ ชัดเจนมาก
ๆ แล้วก็มีคนชี้ไปที่แท็กติกอินโดที่ได้ผลด้วยอย่างการเสิร์ฟ
ครับ เรื่องเสิร์ฟนี่ชัดเลย
ใช่ค่ะ เน้นตัดเกมรุกเราโดยเฉพาะการเสิร์ฟจี้ไปที่ตัวเซตผักกาดปันดิตาคงนอก
อืจี้ไปที่จุดเดียวเลย
ค่ะ มีคนคอมเมนต์ว่าส่งลูกเสิร์ฟไปที่ผักกาดมือเซตตลอดเลยทำให้เซตยากส่งผลต่อเกมรุกทั้งหมด
ครับ ซึ่งมันก็ได้ผลจริง ๆ ในเกมนั้น
ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองเรื่องแท็กติกในสนาม
ครับผม ซึ่งจากประเด็นพวกนี้นะครับ มันก็ขยายวงไปถึงข้อเสนอแนะในระดับที่ใหญ่ขึ้นด้วย
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลย อย่างค่าตอบแทนบุคลากร
อ๋อ ถ้าตอบแทนโค้ช
ใช่ครับ มีคนเสนอว่าค่าตอบแทนโค้ชให้มันเป็นสากลหน่อย เพื่อดึงดูดรักษาคนเก่งๆไว้ ไม่ให้สมองไหล
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วก็เช่นกัน ค่าตอบแทนนักกีฬาก็ควรให้มันสมน้ำสมเนื่องกับความทุ่มเทของเขา
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญ
ส่วนเรื่องการฝึกซ้อมข้อเสนอที่ดังมากๆเลยก็คือ ควรต้องฝึกให้เข้มข้นกว่านี้
เข้มข้นนี่คือยังไงคะ หมายถึงซ้อมหนักขึ้น
ครับ ทั้งหนักขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเน้นเรื่องคุณภาพด้วย ไม่ใช่แค่ซ้อมไปงั้นๆ หรือเล่นเหมือนกีฬาสี
ค่ะ
ต้องเน้นพัฒนาสมรรถภาพร่างกายกล้ามเนื้อ ให้แข็งแรงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ยืนระยะได้ แล้วก็ต้องเจาะลึกทักษะเฉพาะทางที่เป็นจุดอ่อน อย่างการรับบอลเสิร์ฟที่โดนจี้บ่อยๆ
ค่ะ
ถึงขั้นมีคนเสนอให้ตั้งกลุ่มเฉพาะกลุ่มลูกเสิร์ฟตัดเกมเลยทีเดียว
โห ลงรายละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็เรื่องสภาพร่างกายสรีระก็เป็นอีกประเด็น
เรื่องรูปร่าง
ใช่ครับ มีคำแนะนำตรงๆเลยว่า ลดไขมันในตัวนักกีฬาให้ได้ซะก่อนขับอ้วนเกิน
อือหือ ตรงมาก
ครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวความเร็วในสนาม มีการเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น
ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว
ครับ
บอกว่าดูสรีระญี่ปุ่นสิอย่างพริ้วโดดสูง ทั้งที่ตัวเล็กกว่าเรา
อืม ก็สะท้อนเรื่องการดูแลร่างกายแบบมืออาชีพนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มันมีการแตะไปถึงระดับบริหารสมาคมด้วย
จริงเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ มีความเห็นว่าผู้บริหารระดับสูงบางท่านที่อาจจะอาวุโสมากแล้ว ท่านผู้สูงอายุของสมาคม ก็ควรจะต้อง retire หรือเป็นที่ปรึกษา
โห ข้อเสนอนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ เพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะมีมุมมองแนวทางการทำงานที่เข้ากับยุคสมัยมากกว่า ได้เข้ามาขับเคลื่อนวงการต่อไป อันนี้ก็เป็นข้อเสนอเชิงโครงสร้างเลย
โห ประเด็นมันกว้างแล้วก็ลึกขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราจะเจาะไปที่ตัวทักษะจริง ๆ ในสนามเลย
ครับ
มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากอาจารย์สุริยาขันธศรีหรือสังกะลีน้อยวอลเลย์บอล2ที่หลายคนรู้จัก
ครับ
ท่านนี้คร่ำหวอดในวงการ
ท่านมองว่าปัญหาแกนกลางอย่างหนึ่งของวอลเลย์บอลเยาวชนเรา อาจจะอยู่ที่วิธีคิด
วิธีคิด
ใช่ครับ
คือการที่เน้นผลสัมฤทธิ์ของในแต่ละแต้มมากเกินไป จนปล่อยปละเลยขั้นตอน และวิธีการและทักษะพื้นฐานมากเกินไป
อ๋อ คือมุ่งจะเอาชนะอย่างเดียว จนลืมสร้างพื้นฐาน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าเน้นผลระยะสั้น จนอาจจะละเลยรากฐานที่แข็งแรงหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะอาจารย์สุริยาขยายความต่อได้ว่า
ค่ะ
จากเกมที่เจออินโดเนี่ย ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นหลายอย่างของเด็กเรา ดูเหมือนจะขาดหายไปเยอะมาก
เยอะขนาดไหนคะ พอจะประเมินได้ไหมคะ
ท่านประเมินคร่าวๆอาจจะถึง 50-60%เลยนะครับ
ฮะ ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งน่าตกใจนะ ทักษะที่ว่าเนี่ยก็มีตั้งแต่ 1. การรับเสิร์ฟ
อันนี้จุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ พื้นฐานการ under การ control บอลแรก ดูยังไม่นิ่งพอ
อืม
2. การต่อบอลหรือเล่นบอล 2 ทั้งการเซตให้เพื่อนตีง่าย หรือการ under แก้สถานการณ์ ยังต้องการความแม่นยำกว่านี้
ค่ะ
3. เกมรุก ไม่ใช่แค่ความหนักนะ แต่คือการฝึกทักษะท่าตีที่ถูก ความหลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญคือ ความเฉลียวฉลาดในการตี ซึ่งท่านมองว่าเรายังน้อยไป
ความฉลาดในการเล่น
ครับ และ 4. เกมป้องกันหน้าเน็ต หรือการบล็อก ดูเหมือนจะฝึกทักษะเหล่านี้น้อยเกินไป เมื่อเทียบกับการเน้นเกมบุกอย่างเดียว
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าพื้นฐานหายไปขนาดนั้น
ครับ สิ่งที่น่าขบคิดมาก ๆ ตรงนี้แหละครับ การที่ประเมินว่าพื้นฐานอาจจะพร่องไปถึงครึ่ง มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว
ค่ะ
มันเหมือนชี้ให้เห็นรอยร้าวในรากฐานเลย ที่เราอาจจะต้องกลับมาให้ความสำคัญแบบด่วนๆเลยครับ
ฟังดูต้องยกเครื่องกันเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
แต่ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์ ข้อเสนอแนะต่างๆ นานา อีกมุมหนึ่งก็ยังมีกำลังใจดีๆ ส่งถึงน้องๆ นักกีฬาตลอดนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องดีครับ
หลายความเห็นก็ยังมองบวกบอกว่าน้องๆ สุดความสามารถอะไรผิดพลาดให้นำมาแก้ไขต่อไป
อืม
หรือย้ำว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา พัฒนาปรับปรุงแก้ไขต่อไป
ครับ ก็ให้กำลังใจกันไป
แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ เบื้องหลังด้วยนะคะ อย่างอาจารย์บัญญัติผู้พาที
อ๋อครับผม
ท่านเป็นโค้ชคนแรกๆของน้องไอซ์ณัฐวรรณ
ครับ ผู้ทำคะแนนสูงสุดเรา
ใช่ค่ะ ท่านก็ออกมาโพสต์ให้กำลังใจ แสดงความภูมิใจในตัวลูกศิษย์เล่าว่าน้องมาจากโรงเรียนเล็กๆ ที่ท่านเรียกว่าโรงเรียนวัด
ครับ
เคยโดนดูถูกแต่ก็สู้จนมาถึงจุดนี้ได้ ท่านบอกผมภาคภูมิใจที่สุดแล้วครับ
โอ้ เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆครับ สร้างแรงบันดาลใจได้เลย
ใช่ค่ะ น่าประทับใจมาก
ครับกำลังใจสำคัญเสมอจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน บทเรียนจากความพ่ายแพ้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ค่ะ
หัวใจหลักก็คือการถอดบทเรียนและพัฒนาต่อไป อย่างที่หลาย ๆ คนพูด
อืม
และแน่นอนการพัฒนามันต้องมาจากการลงมือทำจริง คือการซ้อม ซ้อม ซ้อม
ซ้อมอย่างเดียวเลย
อย่างที่อบัญญัติทิ้งท้ายไว้สั้น ๆ แต่ชัดเจนมาก ต้องกลับมาพัฒนาต่อ ปรับปรุงแก้ไข ซ้อมครับ ซ้อม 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 และซ้อมเท่านั้น
ชัดเจนค่ะ
มันไม่มีทางลัดอื่นจริง ๆ ครับ
แล้วภาระหน้าที่ในการพัฒนานี่มันควรจะเป็นของใครคะ
จริง ๆ มันไม่ใช่ของใครคนเดียวนะครับ หรือของนักกีฬาอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกส่วนในระบบเลย อย่างที่มีคนให้ความเห็นไว้น่าสนใจว่า สถาบันต้นสังกัด สโมสร โค้ชเป็นหน้าที่ของพวกท่านครับ
อ๋อ คือทุกคนต้องช่วยกัน
ใช่ครับ ทุกคนต้องช่วยกันสร้างระบบนิเวศ หรือ environment ที่มันเอื้อต่อการพัฒนาจริง
ถ้าให้ลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ
ๆ ครับผม
ความพ่ายแพ้ต่ออินโดครั้งนี้ มันเหมือนเป็นกระจกเงาบานใหญ่เลย
อืม สะท้อนหลายอย่าง
ใช่ค่ะ สะท้อนให้เห็นทั้งช่องว่างเรื่องทักษะพื้นฐานที่อาจจะยังไม่แน่นพอ ประเด็นการพัฒนาผู้เล่น ทั้งรายคนทั้งภาพรวมทีม ไปจนถึงคำถามเรื่องแนวทางการซ้อม กลยุทธ์ การเตรียมทีมเมื่อเจอคู่แข่งที่เขาพร้อมกว่าเรา
ครับ อย่างอินโดนัดนี้
ใช่ค่ะ แม้จะมีเสียงวิจารณ์หลากหลาย แต่ก็ยังมีความรัก ความผูกพันกำลังใจจากแฟนๆ
ครับ
ควบคู่ไปกับการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างจริงจัง
อืม
แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่คะ
ครับ
หรือมันกำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่วงการวอลเลย์บอลเยาวชนไทยเราอาจจะต้องหยุดคิด ทบทวนแนวทางกันอย่างจริงจังลึกซึ้งกว่าเดิม
ครับผม
เพื่อจะยกระดับให้เราแข่งในระดับนานาชาติได้แกร่งขึ้นยั่งยืนขึ้น
ใช่ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับ ทั้งเรื่องสภาพร่างกาย ความฟิต ความเข้มข้น แนวทางการซ้อม
อืม
ปัญหาทักษะพื้นฐานที่อาจจะหายไปเยอะอย่างน่ากังวล
ค่ะ
หรือแม้แต่ข้อเสนอที่ไปไกลถึงโครงสร้างบริหารสมาคม สิ่งเหล่านี้มันก็ชวนให้เกิดคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า
ค่ะ
คำถามว่าอะไรคะ
คือนอกเหนือจากผลแพ้ชนะในสนามแต่ละนัดแต่ละทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ย ระบบนิเวศทั้งหมดที่มันหล่อเลี้ยงสนับสนุนวอลเลย์บอลเยาวชนบ้านเรา ตั้งแต่โรงเรียน สโมสร ทีมชาติ สมาคม
อืม ภาพรวมทั้งหมดเลย
ครับ ระบบทั้งหมดเนี่ยจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงหรือปรับตัวครั้งใหญ่ในด้านไหนบ้าง
ครับ
เพื่อที่เราจะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติได้จริง ๆ และยั่งยืนในระยะยาว โดยที่เราจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมได้ยังไง ระหว่างความต้องการผลงานที่ดีในปัจจุบัน
ครับ
กับการสร้างรากฐานที่มันแข็งแกร่งจริง ๆ เพื่ออนาคตของวงการวอลเลย์บอลไทย
โห เป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ